โอ้ยไอ้เป็นหยังไรอยู่วะ
โคตรปวดเลยตอนนี้เออ เจ็บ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  เอารถขึ้นเลยนะเอารถขึ้นเลยนะเอารถขึ้นก่อนเอารถขึ้นก่อนเอารถขึ้นก่อน
เอาเอาคน ไปแล้วล่ะคอยว่านี่ ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลป้า อันโตยอันโตย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกาสิทธิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBou AD ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปขี่รถเล่นครับก็จะขี่รถของตากล้องนะครับนี่ ในตากล้องเราก็คนนี้ครับคันนี้ผมก็ เปลี่ยนหัวฉีดมาใหม่นะครับก็เป็นหัวฉีดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีครับ นี่ครับทรงรถก็ประมาณนี้ทรงก็เดิมๆนะครับ นี่ผมก็จะไปเทสเฉยๆนะครับ ว่ามันจะวอดเหมือนเดิมไหม นี่อันนี้ก็ท่อเดิมอยู่นะครับ ผมก็จะขี่รถของตากล้องผมไป test นะครับอยู่ที่ตามทุ่งนานั่นแหละผมจะ test ว่ามันวูบไหมถ้ามันไม่วูบผมก็จะเอามาใส่ท่อแล้วเอาไปขี่ให้ทุกคนดูครับคันนี้มันก็เป็นลูกเดิมครับลูกเดิมโรงงานครับเดิมแคมครับแต่ว่าไม่ใส่ท่อนะครับ ท่อก็ ถ้ามันไม่วูบเดี๋ยวผมก็จะเอาไปขี่ทุกคนดูโอเคไหม เออผมก็ไป test เฉยๆนะครับว่ามันจะยกล้อได้ไหมเออพอยกล้อได้ไหมเออ มาเราตัดไปตอนที่ผมขี่ไป ทุ่งนาเลยครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็ได้มาถึงทุ่งนาแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ ที่จริงแล้วผมก็จะแกล้งนะครับจะแกล้งเพื่อนแล้วก็จะแกล้งตากล้องด้วยนะครับก็ผมก็ได้เปลี่ยนกางเกงมาแล้วนะครับนี่ แล้วก็มีทีเด็ดนะครับนี่มาดู นี่เลย นี่ทุกคน นี่น้ำแดงนะครับมีน้ำแดงแล้วก็ กาแฟนะครับเนี่ยเราเราผสมกันมันก็จะเหมือนเลือดเลยนะครับผมก็จะผสมกันนะครับแล้วก็จะทาอยู่ที่ขานะครับ นะครับแล้วก็เอารถลงคลองครับ <laughs> เออมาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าผมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เพื่อนผมจะยังรักผมไหมมาผมก็จะเทสนะครับทั้งตากล้องทั้งเพื่อนผมนั่นแหละแล้วผมก็จะเริ่มเอากาแฟใส่กับน้ำแดงแล้วนะครับนะ เออ อันนี้ นี่ครับผมก็ได้เตรียมกางเกงมาแล้วก็เอาน้ำแดงเทใส่ตรงนี้ครับ นี่นี่ใส่ใส่ขานะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหม โอเคแป๊บนึงนะ โอเคผมก็จะผสมแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ น้ำแดงผสมกาแฟนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นี่เหมือนไหมทุกคน สีเหมือนเลือดเลย มาเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทาตัวตัวเองแล้วนะครับ มาหนึ่ง มา ก็จะทาตรงไหนดีหัวเข่า นี่โคตรเหมือนเลยทุกคนเหมือนจัดเหมือนจัด ข้างนี้ด้วย โอ้โหประมาณนี้ไหมประมาณนี้พอไหมแล้วก็ศอก ศอกนิดนึง คางด้วยไหม คางด้วยคางด้วย ประมาณนี้ทุกคน เออเหมือนไหมทุกคนไม่รู้ว่าเหมือนไหม นะครับก็ประมาณนี้ โอ้โห อย่างเหมือน มีตีนด้วยนิดนึง โอเคมาเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปผมแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนผมดูนะครับ นะครับผมก็จะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับถ่ายหาเพื่อน ทักหาเพื่อน เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมก็จะเอารถไปล้มก่อนครับแล้วก็จะถ่ายรูปตัวเองครับ มามานึง โอ้โห ลำบาก <laughs> มาคนเดียวลำบากจัดเลยทุกคนโอ้ มามาเดี๋ยวผมจัดฉากก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอจัดฉากก่อนก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมก็นี่นะครับผมก็จะส่งอันนี้ไปนะครับ ผมก็จะส่งอันนี้ไปนะครับนี่ อือมามามา นี่ผมก็ได้จัดฉากเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถก็ล้มแล้วครับมาเดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องนะครับแล้วก็จะโทรหาเพื่อนนะครับ
อยู่บ่อ้ายเจ็บขาอยู่บ่
พี่ทักมาแล้วทักมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปอ้ายอ้ายเป็นหยังหลายอยู่บ่อ้ายเจ็บขาอยู่บ่
โอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวผมจะนอนแล้วนะครับ เฮ้ยดูดูคนจะถามผมให้ขี่ผ่าน ไม่ได้เป็นยังครับไม่ได้เป็นยังครับถ่ายคลิปเล่นซื่อๆครับ มีคน มีคนมาถาม มีคนมาถามทุกคนมาเดี๋ยวผมจะนอนแล้วแล้วผมจอบเพื่อนก่อนผมจอบเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าผมจะโทรนะครับ ผมจะโทรนะครับทุกคนเราเอานี้ซ่อนโยนทิ้งเลย นะนะ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ เหมือนไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะโทรหาเพื่อนนะ เพื่อนอีกคนหนึ่งครับเมื่อกี้ตากล้องครับ อยู่ด้วยกันนั่นแหละผมว่า ผู้ผู้จอยเขาเนี่ย รถล้มโคตรปวดโคตรเจ็บนี่ ซอยห้องเนี่ย เบื้องนี่เบื้องนี่อยู่ทางตีนบ้านไหม โคตรเจ็บเลยขาขยับบ่ได้ โอ้ยเจ็บเจ็บ โอเคน้ำนี่แหละฟ้ามาเด้อ โอ้ยทุกคนเพื่อนผมมาแล้ว มามามาผมก็ นอนรอครับ มีคนมาถามเฉย โคตรฮาเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวเพื่อนผมเหมือนจะมาวะได้ยินเสียงรถ
โอ้ยไอ้เป็นหยังไรอยู่วะ
โคตรปวดเลยตอนนี้เออ เจ็บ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  เอารถขึ้นเลยนะเอารถขึ้นเลยนะ
เอาเอาเอาคน
เอารถขึ้นก่อนเอารถขึ้นก่อนเอารถขึ้นก่อน เจ็บ อ๋อโคตรปวดเลย โคตรเจ็บอ่ะ
เป็นยังไงอยู่
อู้โคตรปวด
เป็นเป็นยังไงอยู่บ่
นี่แหละเอานี่แหละเอาเขาขึ้นลูกเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปไปโรงพยาบาลอยู่บ่ เออนั่งที่รถก่อนนั่งที่รถก่อน ต้องไปโรงพยาบาลมานี่
ไปแล้วล่ะคอยว่านี่
ไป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 โรงพยาบาลไปโรงพยาบาลป้าเจ็บหลายปะ
ไป ไป
เจ็บไรนะ
ที่จริงแล้วก็ ที่จริงแล้วก็นี่นี่นี่ นี่ครับผมก็ได้แกล้งเพื่อนนะครับเนี่ยเพื่อนก็ มาช่วยผมจริงนะครับดูสภาพผมครับ ดูแล้วสภาพผม โอ้โห
มาตัว
เหมือนไหมทุกคนเหมือนไหม
เขาเรียกถือฟัน เอ้ยแล้วน้ำแดงเจ้าอยู่สิเยอะเบิดเลย
โอ้โหโคตรโคตรเหนียวเลยทุกคนบอลญี่ปุ่น
เดี๋ยวว่า
นี่ครับ
เดี๋ยวว่าน้ำแดงไง
นี่ครับน้ำแดง โอ้โหโคตรเหนียวทุกคน ก็คลิปนี้ก็แกล้งเพื่อนนะครับแกล้งเพื่อนแล้วก็แกล้งตากล้องนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ มันเหมือนไหมทุกคนผมแสดงคือไหม <laughs> แสดงเหมือนไหมโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับเพื่อนผมก็นี่ครับรุ่นน้องนี่อันนี้เพื่อนผมครับอันนี้ตากล้องครับก็มาช่วยผมจริงนะครับ
โอ้
เออ แสดงว่าเพื่อนผมยังรักผมอยู่นะครับโอเคคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมลงทุนขนาดนี้ก็แชร์ให้ผมนะครับผมอยากผู้ติดตามถึง ห้าพัน ให้เร็วๆนะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับไปแล้วนะครับ โอ้โห บ๊ายบายจุ๊บๆ โอเคนะครับคลิปยังไม่จบนะผมก็จะเอาคลิปที่ผมถ่ายผมก็จะถ่ายลงกลุ่มใหญ่นะครับที่มีกลุ่มเพื่อนหลายๆคนครับ มานี่ผมก็ได้ส่งแล้วนะครับดูมาดูนะครับปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ นี่ผม ผมถ่ายลงกลุ่มแล้วครับ
เอ้ยมีคนตอบแล้วมีคนตอบแล้ว
มีคนตอบแล้วมีคนตอบแล้ว เขายืนอยู่หลายๆคนเลยเขาเขาชี้มากก็บอกว่าตัวรอ ฮะ
เอาเขาตอบอยู่เฉยมาซั่น
เฮ้ย อยู่ตีนบ้านนี่ไปอยู่ตีนบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็ได้ทักบอกแล้วครับว่าอยู่ตีนบ้านครับ นี่โอเค มามาเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อยู่สิเด้อแล้วพวกเราทำทาเบิ่งไอ้เด้ออัดอัด อัดบักละบักละเป็นตากล้องเด้อเป็นคนถือกล้องอยู่ทางนี้เด้อ เอาเนียนๆเลยเด้อ เอาเนียนๆเลย ถ้ามันมืดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน มาปะ
เออว่าโอ้โห นี่แม็กแม็กบ่
แม็กแม็ก
นี่วะ ผู้ใดวะ
พูด
ไอ้แม็กนี่น่ะ
ฮะ อีมามามาทำทาเบิ่งห่อทำทาเบิ่งห่อทำทาเบิ่งห่อก่อนทำทาเบิ่งห่อก่อน
งั้นอีใช่ป่ะ ปวดเจ็บ โรงพยาบาลด่วนเนาะ
ปวดขาไหมปวดมัน
เวลาเบิ่งห้อยลง รถกูเด็ รถบักอาด ที่ไปดึงขึ้นมา
ที่จริงแล้ว โอเคนะครับคลิปนี้ก็ให้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์คอนเทนต์โคตรเหนียวนี่
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ